ทีนี้แนวทางการขับเคลื่อนแนวคิดนี้เราจะทำยังไงในพื้นที่ร้อยเอ็ด หรือทำไปถึงไหนยังไง
ผม ก็จะ พยายามกระจายแนวความคิดของผมเพื่อหาแนวร่วม ซึ่งก็คิดว่ามีอยู่มาก เข้ามาเป็น แรงหนุนในการทุกคนที่ผมได้คุยมาก็เห็นชอบเห็นด้วย ในแนวนี้แต่ยังไม่กล้าออกมาถ้าหากว่าได้ออกแถลงการตัวนี้ไปแล้วจะได้มีแนวร่วมขึ้นอีกเยอะแยะมากมาย
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าหนังสือฉบับนี้คุณจะสะท้อนไปยังไงให้กับหน่วยเหนือหรือเบื้องบนเขาเห็นว่าคุณไม่เห็นด้วยในแนวคิดนี้
หนึ่งแถลงการตัวนี้นอกจากที่ผมจะ แจกจ่ายไปทั่วทุกองค์กรในจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ว่าส่วนราชการหรือส่วนพ่อค้าประชาชนหรือธุรกิจเอกชนแล้วผมจะส่งหนังสือตัวนี้ให้กับปปช.ส่วนกลางได้รับรู้ว่าทางเราไม่ยอมรับ ในการสรรหาใหม่ อยากจะให้ทางปปช.ส่วนกลางลงมาจัดการใหม่แล้วก็ ยกเลิกกรรมการเก้าอรหันต์ชุดใหม่นี้ซะ
อืม
ครับผม
ไม่เราจะยื่นปปชส่วนกลางเลยโดยไม่ผ่านที่นี่เหรอปปชที่จังหวัด
เลย ปปชก็จะไปครับไปทุกปปชจังหวัดผมก็จะไปนำเสนอวันนี้แหละ
อืม
ครับผมแล้วส่วนที่เหลือก็จะเสนอส่วนกลางไป ให้ได้รับรู้ว่าชาวจังหวัดร้อยเอ็ด มีการวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูมากเหลือเกินและเพื่อไม่ให้เพราะองค์กรปปช หรือป้องกันและปราบปรามการทุจริตนี้เป็นองค์กรอิสระที่ประชาชนหวังพึ่งถ้าหาก ไม่สุจริตตั้งแต่ต้นแล้ว ก็จะทำให้องค์กรนี้หมดราคาหรือไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ เราจึงอยากจะ สร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับองค์กรนี้ โดยความโปร่งใสสุจริตและยุติธรรม และให้การคัดสรรให้เป็นไปโดยโปร่งใส ไม่มีระบบอุปถัมภ์
ครับ ท่านอื่นมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ท่านสมพงษ์กันหน่อย
ชัดเจนแล้วท่านชัดเจนแล้ว ผมหมดแล้วให้ผมพูดก็ตามเดิม
แล้วแล้วท่านขับเคลื่อนในนามอะไรครับกลุ่มหรือชื่อคนหรือเป็นเฉพาะส่วนบุคคลครับ
กลุ่มตรวจสอบภาคประชาชนบอกว่าไง
อากลุ่มตรวจสอบภาคประชาชน
อืม
ได้
ประชาชนนำโดยพิจิตรพิสพานนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบพระคุณมีมีอะไรป่ะไม่มีนะขอบพระคุณนะครับครับ
พี่ชัย
นำโดยนำโดยไป